ยอดเลยนะครับตรงนี้นี่ ถ้าฝนตกเนี่ย
ลำบาก
คงจะไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันชันมากเลยนะครับ แต่ประสบการณ์ก็พอมีนะครับนี่ตอนนี้เป๋แล้วรถเริ่มเป๋แล้วครับ
ประคองประคองสโลว์ลง
เบรกไม่ได้นะครับเบรกก็ลื่นเลย
ประคองรถล้ม
ตอนนี้นี่ เป็นร่องน้ำนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกแซปองลายนะครับคืนนี้เราจะนอนที่นั่น นะครับ โอเคเลยนะครับถ้าฝนตกเป็นเรื่องเลยนะครับ ดี ฝนไม่ตกนะครับ ได้สบายแต่ตอนขึ้นนี่ เขาบอกว่าถ้าฝนตกนี่ น่าจะลำบากนะครับพอดีพวกผมออกมาฝนไม่ตกแต่ตอนขาเข้าไปนะครับ ที่ไปนอนเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ได้เล่นกันสนุกเลยนะครับจริงๆแล้วหลายที่นะครับที่เราไม่ได้สามารถถ่ายให้ ท่านได้ชมนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็ลุ้นรถตัวเองนะครับ ป้าอ้วนตามลงมาเลยครับตามลงมาเลยป้าอ้วน ตอนนี้กำลังบอกเพื่อนตามลงมานะครับ ปลอดภัยแล้ว ทางสบายสบายครับด้านซ้ายมือนะครับมีแต่ไร่กาแฟนะครับเหมือนสวนยางบ้านเราเลย นะครับค่อนข้างจะ มีทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับเนี่ยที่เป็นป่านี่ก็แทรกด้วย ไร่กาแฟนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เขียวชอุ่มนะครับไม่ใช่ป่านะครับ เป็นไร่กาแฟทั้งหมดนะครับตอนนี้อยู่ที่นี่ อากาศเขาหนาวมากครับอากาศเย็น อากาศที่นี่ดีมากเลยนอนเมื่อคืนนี้เหมือนกับนอนห้องแอร์เลยนะครับ เห็นไหมครับมีแต่ไร่กับปนไปด้วยต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟ